กราบสวัสดีชาวไลน์เกมเศรษฐีและชาวแฟน channel ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมมี ไอ ดี ราคา สามพัน บาทมาขายนะครับ คริสตัลมีทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมที่จะปลดเทพีโอเดียนหรือ ดาร์กอิจิโร่นะครับ ไอ ดี นี้นี่ถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าจี้เนี่ยเยอะมากเลยครับ พร้อมที่จะอัพทำเป็นจี้ใหม่ จี้ใหม่เนี่ยมีเยอะมากเลยครับ แล้วก็การ์ดตัวละครหลักๆเนี่ยมีดาร์กเซเลน่านะ เทพีอุนนะฮะ ไวเดเนียลนะฮะ แล้วก็เทพีสกุล เอยสกุลสกูติดปีก แล้วก็สกูไร้ปีกนะฮะ แล้วก็มีทักษะมิลานะฮะ โทษนะฮะ เสียงอาจจะสั่นไปนิดนึงเพราะว่าหนาวมากเลย เธอแถวเชียงรายนี่หนาวมากเลยฮะ แล้วก็คออีอีเจี๊ยบเรียบด่วน คัตติน่า คอนเตน คอนตินนะฮะ อัญมณีพิเศษนะฮะ อัญมณีธรรมดานะฮะ ทั่วไปนะ สามเหลี่ยมเหลือเจ็ดลูกนะฮะ พร้อมยัดตัวใหม่ได้เจ็ดตัวนะฮะ แล้วก็อัญมณีพิเศษนะครับ โทรโข่งนะฮะ ระฆัง กล่องบิน บินด่วน แปลน แล้วก็ควบคุมลูกต่อนะฮะ เจเนี่ยสามารถตะลุยได้ทุกสายนะฮะ มาดูกันดีกว่าครับ นี่ฮะ ตัดเจ็ดสิบนะฮะ ในแปลนคริสตัลนะครับ แล้วก็จี้ใหม่นี่ฮะ นี่เลย แต่ยังไม่ได้อัพนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงอีเวนต์ <laughs> อีเวนต์จีนะฮะ มาชมออฟตัวหลักๆเลยดีกว่าครับ นี่หมวกตัดเจ็ดสิบนะฮะ แปลงขโมยนะฮะ รับเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ โทรโข่งนะฮะ หนี หนีเกาะ คุกกี้ฟรีนะฮะ หนีเกาะนะครับ แล้วก็ double ได้คุกกี้นะฮะ ป้องกัน double สิบเก้านะฮะ ซื้อเมืองต่อ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เที่ยวรอบโลกมาตกบนพื้นที่ของฉัน สลายการนางฟ้านะฮะ ขโมยมาเบิล เพิ่มค่าผ่านทางนะครับ สุ่มเมืองนะครับ สำหรับสายลมโดยเฉพาะเลย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถโทรโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดเก้าเจ็ดศูนย์ นะฮะ หรือจะติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอ่อติดต่อมาได้ที่ Facebook ของผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ ที่ Facebook นัดขีดบนเว้นวรรคกาลครั้งหนึ่งจนถึงวันนี้นะฮะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดเก้าเจ็ดศูนย์ ครับ หรือจะค้นหาที่ ไลน์ ด้วยเบอร์ใดก็ได้ครับ ที่เบอร์ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะ ดีแท็กนะนะ ขอบคุณครับ